สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือนมิถุนายน 2564 ว่าบรรยากาศการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน ถึงวันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ การทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ ทำงานประจำนะคะ ช่วงที่ 2 จะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ แล้วก็ช่วงสุดท้ายเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ ว่างงานอยู่นะคะ หรือว่ารองานอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าการงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่สามดาบค่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้นะคะ จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่ ดูลักษณะก็จะค่อนข้างที่จะยอมหรือว่าโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือนะคะ ชาวธาตุน้ำคือคนที่เกิดในราศีมีน กรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ จะเป็นคนค่อนข้างที่จะใจอ่อนเนาะ ซึ่ง เข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจจะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าอาจจะ เข้ามาให้คุณช่วยเหลือหรือว่าดูแลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่านะคะ ค่ะ เดือนนี้นะคะ การงาน ในทีมอะค่ะ ยังได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ถือว่าก็ยังค่อนข้างดี มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ เดือนนี้อาจจะต้องเริ่มต้น อาจจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือว่าอะไรที่เหมือนเป็นการ ที่เริ่มต้นแล้วก็น่าจะดีด้วยนะคะ เป็นการได้รับมอบหมายงานที่ใหม่ๆนะคะ แต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันที่ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพูดหรือว่าทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะ มันไม่ใช่แค่แย่แบบแป๊บเดียว อาจจะทำให้คุณเหมือนจำเลยอะว่า เอ้ย ทำไมเขาแบบทำแบบนี้กับคุณอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันอาจจะมีการช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่ด้วยแหละ อาจจะมีคนที่เข้ามาสบประมาทคุณก็ได้นะ แต่ว่ายังไงอะคิดว่าครั้งเนี้ยคุณจะทำสำเร็จนะคะ ที่ใครที่ได้รับโอกาสใหม่เนี่ย คุณจะทำได้สำเร็จ เพราะว่า คุณเป็นคนที่มีความตั้งใจมากๆนะ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็น่าจะมีทีมงาน มีคนที่คอยช่วยนะคะ อย่างดีนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บางครั้งอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจอ่ะ คุณไม่ต้องไปใส่ใจมากนะคะ เพราะว่ามันจะบั่นทอนความรู้สึกเรานะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทำอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่ราชาถือดาบค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่6ไม้เท้านะคะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะ ก็จะเป็น ชาวธาตุลมนะคะ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรามากๆอะนะคะ ผู้ใหญ่ชาวธาตุลม ก็คือคนที่เกิดในราศีเมถุน ตุลหรือกุมนะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่มีลักษณะของชาวธาตุลม ก็คือเป็นคนที่ คิดเร็ว ทำเร็วนะคะ เปลี่ยนความคิดเร็วว่องไวอะไรแบบนี้นะคะ คือเดือนนี้นะคะ งานของคุณน่ะ ส่วนใหญ่ที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะ เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะ ทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอะทำเองสบายใจกว่าประมาณนี้นะคะ มีรายได้เข้ามาพอสมควรเลยนะคะ ถือว่าค่อนข้างดี การงานก็คือเป็นการทำแล้วคุ้มค่านะคะ ถือว่าสิ่งที่ได้พยายามแข่งขันที่ผ่านมานะคะ หรือว่าในเดือนนี้ก็ตามแหละนะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ ให้คุณต้องแก้ปัญหานะ ในการทำงานค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณก็รับมือได้นะคะ คุณเหมือนเป็นคนที่มีประสบการณ์อยู่แล้วล่ะ คุณทำมานานนะคะ แล้วก็ ตั้งรับได้ค่อนข้างดีแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะเดือนนี้จะมีโอกาสได้แบบดีใจกับเรื่องงานเหมือนกันนะคะมีเรื่องให้เข้ามาที่น่ายินดีเหมือนกันแล้วก็ ถือว่าการทำงานเนี่ยก็ยังถือว่าสบายใจนะถึงแม้จะมีอุปสรรคเข้ามานะคะแต่ว่าคุณแก้ได้ด้วยตัวคนเดียวอะมันไม่ถึงกับต้องแบบมาทุกข์ใจกับเรื่องนี้มากมายนะโอกาสที่จะได้ผล งานดีๆหรือว่ามีรายได้ที่ค่อนข้างดีเข้ามาตรงเนี้ยก็ถือว่าดีมากกว่านะคะค่ะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่รองานอยู่ว่างงานอยู่นะคะเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ The Tower นะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Devil อ่ะ ไม่ค่อยดีเลยเนาะ2ใบแล้วนะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่7ไม้เท้าค่ะ คนว่างงานนะเดือนนี้ยังไม่มีข่าวดีนะคะ อาจจะแบบว่าอะไรที่รออยู่ยังไม่ได้นะคะแล้วก็มัน มีเรื่องราวเก่าๆให้ต้องแบบสะสางด้วยนะทำให้ตอนนี้คนที่ว่างงานอยู่รู้สึกค่อนข้างที่จะแบบสถานการณ์มันไม่มั่นคงอ่ะนะคุณค่อนข้างที่ จะหวั่นไหวเลยแหละนะชาวราศีกรกฎแล้วด้วยแบบตัวคุณเป็นคนที่แบบ กรกฎเป็นชาวธาตุน้ำอ่ะเราจะคิดมากอยู่แล้วด้วยนะคะยังไงอย่าคิดมากนะคะชาวราศีกรกฎมันเป็นช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็การทำนายนี้อาจจะไม่ตรงกับทุกๆท่านแต่ว่าถ้าใครรองานอยู่เดือนนี้ต้องทำใจนะคะ อาจจะยังไม่ได้เนาะค่ะแต่ยังไงก็ เดี๋ยวลองมองอะไรรอบๆตัวก่อนนะคะชาวราศีกรกฎอย่าเพิ่งคิดมากนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะผ่านพ้นช่วงเวลาที่ อาจจะไม่ค่อยสบายใจเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะจบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับคนที่รองานอยู่หรือว่าว่างงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรื่องการเงินนะเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องการเงินนะคะได้ไพ่ราชินีถือเหรียญค่ะ ตามมาด้วยไพ่ The Chariot นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่6ดาบนะคะ เดือนนี้นะคะ การเงินก็คือเงินยังพอมีเข้ามานะคะ ชาวราศีกรกฎถือว่ายังโชคดีนะคะ ก็คือ การเงินยังถือว่าอยู่ในจุดที่ยังไม่ได้วิกฤตนะสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ว่าต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ อาจจะใช้เงินเก่าด้วยหรือเปล่านะคะ อาจจะเอาเงินเก่ามาใช้นะคะ เงินเก็บมาค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์นะคะ ค่าใช้จ่ายที่จะมาเดือนนี้ก็คืออาจจะต้องจ่ายเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับยานพาหนะเงี้ยค่ะ การซ่อมรถอะไรแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็แต่ว่ายังไงชาวราศีกรกฎเดือนนี้คุณระวังอยู่แล้วเนาะ จากไพ่ใบแรกนะ จากไพ่ราชินีถือเหรียญนะคะ คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลเกี่ยวกับเรื่องการเงินตัวเองมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว งานเงินที่รอนะ หรือว่าใครที่ทำงานไว้รอนะ รอเงินเดือนนี้ยังไม่ได้นะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ เงินที่จะเข้ามาหรือว่าคาดหวังที่จะได้ หรือใครที่แบบว่ามีลูกหนี้ยืมเงินอะไรแบบนี้นะคะ ที่รอว่าเขาจะมาให้เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้ หรือถ้าได้ก็ยังไม่เต็มนะ ยังไม่ครบตามที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าเดือนนี้ยังไงก็ต้องแบบดูแลไปก่อนนะคะ ไม่ถึงกับแย่นะคะ ถือว่ายังโอเคยังไปได้นะคะ ค่ะ จบคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ